สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ กระจ่าง เสาไฟฟ้าหนึ่งต้น มีสายอะไรอีรุงตุงนังเต็มไปหมด แต่ละเส้นมีความจำเป็นแค่ไหน เมื่อพูดถึงเสาไฟฟ้าหนึ่งต้น แน่นอนนะครับว่ามันต้องมีสายไฟฟ้าหลายเส้นพาดผ่าน และเสาไฟฟ้าไทยก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากมีสื่อต่างประเทศจำนวนมากมาทำข่าวและบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่คุณเคยทราบหรือไม่ครับว่าทำไมเสาไฟฟ้าจึงต้องมีสายระยงระยางเต็มไปหมด มันจำเป็นต้องมีสายมากมายขนาดนั้นจริงหรือ วันนี้นะครับ เพจที่มีชื่อว่า V Power Plus ได้ออกมาเปิดเผยไขข้อข้องใจว่าบนเสาไฟหนึ่งต้นนั้นมีสายไฟอะไรบ้าง โดยเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นนั้นนะครับ จะมีสายพาดผ่านอยู่สามชนิดคือ หนึ่ง สายไฟฟ้าแรงสูง เป็นสายที่อยู่ด้านบนสุดของเสาไฟฟ้า ปัจจุบันจ่ายด้วยระบบแรงดันไฟฟ้าขนาดตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์เป็นส่วนใหญ่ การไฟฟ้านครหลวงใช้ระดับแรงดัน หนึ่งหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน หกหมื่นเก้าพัน และ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์เป็นส่วนใหญ่ หากมีใช้ระดับแรงดัน สองแสนสามหมื่น โวลต์อยู่บ้าง และหากพบปัญหาชำรุด สามารถแจ้งได้ที่ เอ็ม อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใช้ระดับแรงดัน สองหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน และ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ หากพบปัญหาชำรุด แจ้งได้ที่ พี อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า สอง สายไฟฟ้าแรงต่ำ เป็นสายไฟฟ้าที่อยู่ชั้นถัดลงมาจากสายไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ จ่ายด้วยระบบแรงดันไฟฟ้าขนาด สองร้อยสามสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ หากพบปัญหาชำรุด สามารถแจ้งได้ที่ พี อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า สาม สายสื่อสารโทรคมนาคม เป็นสายที่อยู่ชั้นล่างสุดของเสาไฟฟ้า ประกอบด้วยสายโทรศัพท์ สายเคเบิลทีวี สายอินเทอร์เน็ต และอื่นๆอีกมากมายนะครับ และหากพบปัญหาหรือชำรุด สามารถแจ้งได้ที่ กสทช Call Center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ทางนี้นะครับ ประเทศไทยของเราก็มีโครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ซึ่งหลายพื้นที่ในประเทศไทยเริ่มดำเนินการแล้ว ส่วนตัวกรุงเทพนั้นนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพื้นที่ดำเนินการ สี่ เมืองได้แก่ เทศบาลนครเชียงใหม่ เทศบาลนครนครราชสีมา เมืองพัทยา และเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นวงเงินลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้าหก ล้านบาท โดยใช้เงินกู้ภายในประเทศจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดห้าหก ล้านบาท และเงินรายได้จาก พี อี เอ จำนวน สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งในส่วนของเทศบาลนครนครราชสีมา วงเงินลงทุนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ไอ เอ็น เอ็น News และ V-Power Plus หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ